กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพลากร พิมพะนิตย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องหารืออยู่สองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งครับปัญหาเรื่องน้ำประปาเกี่ยวกับอายุการใช้งานหอถังสูงและอุปกรณ์ต่างๆที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมรั่วซึมเนื่องจากมีอายุการใช้งานมากกว่า ยี่สิบ ปีทำให้น้ำประปาไม่มีคุณภาพไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนครับอำเภอฆ้องชัยได้แก่พื้นที่บ้านโนนเขาหมู่ห้าบ้านท่าแห่หมู่ที่หนึ่งตำบลฆ้องชัยพัฒนา บ้านหนองหวายหมู่ที่สาม สี่ ห้าและหกตำบลลำชีบ้านหนองคูหมู่สี่และหมู่ห้าตำบลโนนศิลาเลิงบ้านดอนข่าหมู่หกและหมู่เจ็ดตำบลโคกสะอาดพื้นที่อำเภอยางตลาดได้แก่บ้านโคกค่ายหมู่ที่สามและบ้านโคกใหญ่หมู่ที่สี่ตำบลหัวนาคำ บ้านเสียวหมู่ห้าและหมู่หกตำบลหัวงัวบ้านหนองกุงหมู่ที่หนึ่ง สอง สี่และห้าตำบลเขาพนอนบ้านสร้างมิ่งหมู่สองและหมู่ที่สิบสองตำบลโนนสูงและเขตพื้นที่เทศบาลตำบลยางตลาดครับเรื่องที่สองครับปัญหาแหล่งน้ำสาธารณะสภาพตื้นเขินเต็มไปด้วยวัชพืชเนื่องจากไม่มีการขุดลอกมาเป็นระยะเวลานานเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนจึงไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำได้จนทำให้น้ำเข้าท่วมที่นาของพี่น้องประชาชนได้แก่อำเภอ ฆ้องชัยในพื้นที่หนองกุดขี้นาคบ้านท่าเยี่ยมหมู่ที่หกและบ้าน ผักก้ามหนองหวายหมู่ที่สี่ตำบลลำชี หนองคูบ้านหนองคูหมู่ที่ห้าตำบลโนนศิลาเลิงหนองเลิงบ้านโนนชัยหมู่ที่หนึ่งตำบลโคกสะอาดและพื้นที่อำเภอยางตลาดหนองบึงบ้านดอนลำดวนหมู่ที่เก้าตำบลอีตื้อหนองกุดสังบ้านกุดสัง และหนองน้ำดอกไม้บ้านโคกคันจ้องหมู่สิบเอ็ดตำบลหัวงัวผมจึงเรียนท่านประธานฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ